เอาเจ้าเป็นหยังเคยบอกเอาผัวบ่มีผัวเอาเอาบ่ข่อยนี่
อืม
หมอนี่ก็ดีข่อยบ่ได้ว่าว่ายากได้เอาบ่ข่อยนี่เอามันว่าเจ้าคันเจ้าบ่มีเมียโอ้ยเอาเมียมาใช้ข่อยสิเอาเงินมาใช้ไปเลี้ยงเมียชองชามคน เออเอาแล้วเอาว่าขออนุญาตนำเมื่อนั้นเขาก็นอนน้ำมันอยู่หั่น
อ้าว
นอนในเฮือนหั่นโลดได้
โดย
เออมาแล้วก็แป๊บมันก็เอาเถือเอาชาดออกมาปู
จัดเลย
ไผตะบิดผู้ใด
ใน
โดย
คำปาก
นอนน้ำกันนั่น
แม่นบ่
แม่น
เออ
ตั้งแต่โทรเริ่มผู้ใดอันนี้มันบ่แม่น
จัดเลยจัดตั้งแต่คืนแรกเลย
เอา
แรกแล้วนี่เนาะ
ก็บ่ได้หลายคืนนั่นน่ะนอน ป้าไม่หันข่อยไปกวนนะข่อยเว้า
โอ้
บ่แม่นเว้าอันอันนั้นดอกคันมันออกแต่เนื้อกายแหละ มันบ่หารจับเฮาก็มีชินธรรมคือกัน
โดยโดย
โดย
คันว่าอยู่ในกระโตบ่ว่าแต่เฮาชินธรรมจำเฮาอันนี้เนาะยาคู่ก็ยังปืดคงไม่ออก จนมานก็หลายแล้วแม่นบ่ยาคู่ก็ดี
ว่าแท้เนาะบาด
โดย
ชินชองชินชอง120เจ้าว่าน้อยบ่เฮานี่ชินชิบชินห้าซื่อๆมันบ่สิไปฆ่าไปนั้น
นี้เนาะ
มันออกแต่กายเจ้าก็สิบ่หารคือกันไปเห็นชินเขาพาดหัวพาด ทำชิบจับไปนั่นบ่คนบ่ไหวรถยักเนาะ
มันเป็นกฎเนาะประตูเนาะ
เอาแล้วมันก็มีชินธรรมคนแต่ละคนเนาะ
ถ้าว่าอยู่ในกายในคิงนี่ จับไว้ได้เนาะ
แม่
เออ มันเป็นนั่นมันอยู่ในเนื้อในกายแหละก็ธรรมดา
อ๋อ
คันว่าเฮาอยู่ร่วมกันนี่คันว่าทั้งเมียเพิ่นตากไว้ยันฝนตกห้ามตกหยังนี่เฮาเก็บข้าวให้นี่ได้อันนี้ก็โตเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะตุ
ได้เอาไม้เอายังเอาไม้ได้หากดี
แม่น
ไม้ชวนเขาได้ อันนี้ก็
ได
ประตูถือได้ตู้เป็นจาน
เบิด ทุกแข่งทุกคนที่ว่าเห็นค่อยออกภาพ
เดี๋ยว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 
อันทนอันทั้งอากาศนี่เห็นเว้าดังนี่บ่แม่นเว้าให้เด้อ
โดยโดย โดยโดย
คนเคยเว้าว่าแน่นี้
แม่น
แม่น
บ่แม่นเมาเหล้าเมายาได้เว้าตามกฎ
โดย
เลย
ตามอันนั้นเคยเว้าแน่นี้เว้าน้ำเมียก็ว่านี่โลดบ่แม่นให้ได้
ว่าคอยบ่เป็นเนาะตุ ว่าคอยบ่เป็นคือเฮานี่
หากเว้าวันนี้เคยเว้า
แม่น
โดย
เออแล้วขอเอาอภัยโทษนำลูกหลานผู้เบิ่งเพชรเบิ่ง
แม่น โดย
โดยโดยโดย
ออกอันนี้แหละนั่นได้กินเด้อ
โดยโดย
โดย
แล้วบอกประตูคือว่าเสียงดังแท้เนาะ
ไผยาทานยาคู่ก็คือกัน
เออ
เออออกตนนะอันแม่แม่ยิ่งแม่ยากคือกันและขออภัยโทษนำบ่แม่นค่อยให้ค่อยเคยเว้า
เสียงดัง
เออเชียงดังวัดนี้
คนเสียงดัง
เออกับค่อยกลับมาจากหูนักในจักหน่อย
โดยโดย
เออจากชั้นนะอันนี้นั่นเดี๋ยวว่าขอโทษ
เนาะให้ทางไอ้เล่าถามมีอย่างที่ถามบ่ไอ้เรา
อืม
ก็มีอยู่อืม
เออมีหยังถามเด้อ
โดยโดยนี่นะพอตู้ลูกหลานอยากถามอ่ะอยากถามพอตู้นี่นะ
นั่นล่ะถามโลดถามมา
อยากขอน้ำเล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะน้ำพอตู้ก้อน อืม
เออเออคอย
ที่ว่ามียาดีของดีหะนะบ่อยากมาให้ลูกให้หลานได้ไปลองใส่ลองชิมเบิ่งแหน่บ่หะนะ
ชิมบ่
เอ
ที่พอได้อยู่บ่พอตู้ก้อน
ออยากได้ตัว เอออยากได้ตัวนั้นก็ค่อยๆมาเว้ากันใหม่เด้อเอออยากได้ใจฮีบใจด่วนนี่
โดยโดย
มันก็บ่ได้แหล้ว
เออ เออโดย
เออหีบ
คันว่าอ่ะได้
โดยโดย
ด่วนบ่ได้
ได้ก็ขอให้ชิมชาบกันทีหลัง
โดยโดยโดย
เออตัวนี้นั่น
โอ
ก็ทั้งมีน่ะมีอยู่แล้ว
้
เมียจนเว้าและลังเมียมานั่น
โดย
จักว่าเจ้ากินหยังกินหยังเนาะ
โอ
อืม
จะบัดเอาคักเลย้เว่าขออนุญาตนำ
อืม
เฮ็ดแล้วเนาะ
โดย
น้ำกัชวีเฮาออกแล้วนี่
โดย
มากันยังแข็งอยู่
โอ
ยังคือ้เก่ายังคือบ่ได้เฮ็ดนี่จำกัน
มาคือ
โดยโดย
ก็ได้น้องบ่ว่า อันอีตาเพียงบ้านมันเหล่าบ่เรือบ้านอย่างทางนี้แหละ ว่าคนอนุญาตนั่นตายแล้วได
อืม
ออกมายังแข็งเกเรอยู่ว่าฉันเขาเว้านะโอ้ข่อย
ว้า
ตายคาอกเลย
ว่าปานนั้น เขาเห็นนั่นข่อยเอาเมียอันนี้เด้บ้านรักชาวหกนี่ไป เขาว่าเมียน้อยแท้เนาะปัดอีนาทมมันแห้งชิบหกปีคันไปเห็นผู้นี้แห้งเขาชิบัดไปอีก
โดยโดย
อืมสิบหกปี
เออ นั่นเนาะสิบหกปี อยู่ห้วยลาดน่ะชาวเอ็ด
อืมอืมอืม
บ่พอตู้จานได้เมียแต่ละคนน่ะสาวไม่ห้างบ่หรือว่าสาวโสดสดเลยนี่
แม่ห้างผู้เช้าตรงตรงๆนี่ก็มีเออ จนตำรวจว่าตำรวจเชนูนี่ข่อยไปพากเงินเด้อยู่อันนี่เด้
สาวไม่ห้างก็เอาบ่อยู่บ้าน
อันอยู่อัน
บ่อยู่บ่อยู่
ธนาคารนั่นชงเชิมนี่
เราเก่งเกินล่ะ
โดย
ตำรวจละ
เวลสูง
ชุบเพิ่นนั่นแปลว่าไปยามมันอันนั่นแหละ
เกินเลเวลละ
งานธนาคาร
ยามพังเงินนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วไปยืนอยู่
เอาแล้ว
อันบ่อันเอ้ยอันอันยูเจ้าได้หลายปานใดวะ
โดย โดย
อันตำรวจถามนั่น
โดย โดย
เช้าเอ็ดปีแล้วว่าพาเทพพ่อใหญ่เจ้าเอาปานนั้นเลยเอ้าถามเราเองไม่ค่อยสิคุยเนาะ
อืม
เอ้าบ่ได้ขี้ไล่ใดอันเช้านั่นนั่น
อืม
ได้ลูกช้อง
โดย
เออ มานำข่อยนี่อันนั้นก็โตนเมือ
เอา
ข่อยก็นำเอาเงินมัน
เฮ็ด อยู่ได้ดนบ่ได้อย่างโตนเมื่อ
โยเพิ่งเติบได้สี่สี่สี่ห้าเดือนพุ่น
เป็นอย่างนอกคือว่าโตนเมื่อส่วนหลาย
จักเมียข่อยแต่โตนเมื่อนี่เด้อนี่
จะคนที่มาอยู่นำพี่และโตนเมื่อ มีจะคนหรือว่าทั้งหมดเลย
หนึ่ง หนึ่งบ่พักก่อนหนึ่งอีนี่
อ่าๆนำมั้ง
สองอีนี่
อีนั่นสามอีนั่น
สามอีนี่สี่อีนี่ห้าคนแหละ
หาคนมาอยู่นี่และโตนเมื่อ
หาคนโตนเมื่อเบิด
โจรมาเบิด
จัดหนักคู่คนบ่ตู้เพิ่นคือโตนคือเบิดแบบนี้อันนี้ฮะ
อัน อันได้เงินนั่นอันได้ห้าคนได้ได้ใช้ได้สาม
ได้เงินคืน ได้เงินคืนสาม
สองคนนั่นค่อยค่อยปะเลย
โอ
โอ้
เพิ่นได้เงินคืน
นี่อีหนึ่งอยู่บ้านกลางคนงามนี่ อีหุ่งนี่ค่อยกระปะเลยค่อยไปบ่เป็นค่อยอยู่ในนี้แล้วค่อยไปชิโนบ่มาแล้วหลักเมื่อคันว่าแนวพิษเนี่ยมันพิษอยู่แล้วหักค่อยบ่นำช้ำค่อยป้าเลย
โดย โดยโดยโดยปาเลย
สามสิบห้าล้านพูน
ปะ
บ่เอา
มัน
เขาจะ
ฮอดเงินคืนเนาะ
สิน้อยบ่
มาอยู่นำกันจักเดือนกับคนอยู่บ้านคนงามนี่ตู้
เออ อันอันนี้นะ
โดย
อันมาเดือนสิบเอ็ดผู้ที่เกี่ยวเขาแล้วเดือนหนึ่ง
มึงอะ
เมื่อค่อยค่อยไปชิโนเมื่อน่ะค่อยไปชื่อบางผิกชื่อเพียงมากินนี่แหละชื่อของอยู่ของกินแล้วมาแล้วหาใช้บ่เห็นคนค่อยโทรถามคนอยู่ภาคห้วยน่ะเห็น
ปาด
เห็นยันว่าเขาเราไปดินนั่นเอ้าเมื่อไรไหนวะฉันขี่รถเมื่อแหละ
โอ้
ส่วนหลายแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนาะ
ค่อยก็โทรใช้ลูกเขียวคอยอยู่พุ่นแล้ว
คือว่าเมียผู้ที่เมื่อนี่ก็เวลาผู้ตู้บ่อยู่แม่นบ่
มันไปเอาเมียอยู่พุ่น เออ เวลาบ่อยู่แล้ว
อันผู้ที่เมื่อใหม่ๆวันซื้อนี่ก็คือกัน
ผู้เมื่อใหม่ๆนี่อยู่ในนี่แล้ว อยู่ในเฮือนนี่แล้ว
เอา
ผู้ตู้ก็อยู่ในเฮือนนี้
เออ
เอ้า
อุ้มลูกไปเลย
นี่ค่อยมาแต่ย่ายหัวหันอยู่เดินน่ะ
โดย
บ่เห็น
มาแล้วมันนี่ค่อยขึ้น ขึ้นเถียงนี่ มันลง
สวนทางกันเลย
เออชวนกันอยู่ในพวกอะไรนั่นมันลงค่อยขึ้นเด้
อ่า
แต่บ่ได้ถาม
ประตูบริคิดว่าชีนี้บ่
เอาแล้วไผสิขึ้นยังยังกันมันก็ไม่ได้เอาเนาะ
โอ้ ลูกเอาแต่ลูก
โอ้
คือลูกไผเมียไผ
บ่
อุ้มแต่ลูก
คือกันแล้ว
อุ้มแต่ลูกไปเลยนี่
เออ แบบมันไปแบบบ่ให้ชงชัยนะ
โอ้
เอาแต่ลูกบ่ได้เอาทรงเสือบ่ได้เอาหยัง
จักแล้วเชื่อชงนี่ค่อยก็บ่ได้กวดคันคือคือค่อยเว้าแล้วคันชินมันยิงออกนอกกายแล้วค่อยบ่หาจับ เออ
บ่คันว่าเห็น
แต่ว่าเครื่องรูปนี่ยังเต็มกระดาษอยู่คือเก่าเครื่องรูปเป็นชงเชื่อผ้าแพรนี่ยัง
มันต้องพายต้องพกเนาะ
ยัง
หลาย
โอ
บ่ได้น้อยเด้
้
ถ้าว่า
อยากว่ามัน
อยู่ในกายแหละหมุน
อายุมันมันระวังห้าปียังบ่ได้ชื่ออีกนี่นะ
อื
แต่เครื่องรูปอะไรเครื่อง
ม
จะมาปีแล้วเนาะ
อ๋อ
อืมแต่มานั่นมันมันถือมานั่นก็ชินพาแพ้มันก็ที่วางช่องชาผืนนี่แหละหรือว่าในใดถือว่ามานั่นมามาหลายอยู่พี่บ่ได้เว้ากระตาเพียงแอวเนี่ยผู้นี้เต็ม
เจ้าชื่อให้นะ
เออ ทั้งชื่อทั้งหลายล้านล้านแล้วไม่แต่ของค่อยแล้วเออชงยินชงหยังมันอยากได้ชงยินนี่คือของยาหลานชื่อให้
หลายอันหลายแนวเนาะ ชื่อให้ เอออยากได้หยังชื่อให้ว่าง่ายซะมีเมียมีเมียเด็กนี่ต้องเอาใจเมียแน่หน่อย
เออราคา ชาวพันไปเมื่อนั้นชาวพันเขาว่า
แมน
บ่กับลาวก็หาเงินเก่งแหน่พอตู้
นึงอะไร แม่น
แมน
ก่อน
เรากับคนมีเงินแน่คนรวย
บ่ได้ให้หา
ปานนั้นเพิ่นก็ยังหนีปุ๊บพระเจ้าเราตู้
อากูค่อยจังว่าอึดอยากมากหิวไปจังเข้าขาดแรงแกงขาดหม้อ
บ่คิด บ่คิดอันถึงความดีจังดีเนาะ บ่ได้พาอึดพาหิวพาหูหยังกะ
อ่า เออพาอึดพาหิว ใครละบ่เว้าเท่านั้น มันสิควรไปบ่
โดย
ค่อยละบ่มันควรไป
บ่ควรไปดอกกันเว้าซ้ำนั้น
เออ
หากเจ้าคิดว่าเจ้านี่พิษทอนั้นเนาะ
ตาม เออ พิษเท่านั้นหักค่อยยังสิชมนาบุญคุณได้
ตั้งแต่อยู่กันมาบ่ได้มีบ่แบบนี้
บ่
อาการแบบเว้ากระทบกระทั่งหุ่นแหง
บ่บ่บ่มี
บ่มีเลย
มีเธอเดียวนี่
อ๋อ
คอยก็จะให้อันโทรหาผู้บ่าวผู้ว่าว่าวาน
อ
ยังมักเจ้าอืยู่ยัง
ม
คิดฮอดเจ้าอยู่เนาะ
ขึ้นฮอดเจ้าอยู่นั่นแหละตัวนั้นแหละคอยขึ้นฮอด
อืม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 
เอ
เราเองก็เว้าคือกันอีกขึ้นฮอดเจ้าคือกันนั่น
อเนาะ เมีย เมียที่อยู่นำกันจนกกใหม่ใหญ่สูงมานี่ไผสิอยู่ดนที่สุดนี่
มีเมียไหนเนี่ย
ผู้นี่แหล้วผู้บ้านดนม่วงนี่อยู่ชามชิบกว่าปี
โอ
อ๋อจน้ลูกมันใหญ่เลยเนาะ
เอา
เอาลูกเอาเมียบ่
จงได้เอาลูกเอาเมียเบิดยังชองคนจะชื่อ
อันนี้คือเลิกกันบ่พอตู้หรือว่า
ยังบ่ได้เอาเรียก
เลิกลากันหรือว่าเสียจาก
ไปหันเอาเบิด เออ
อ๋อ
อันนี้ก็ปะกันย้อนนั่นลูกบ่ได้พิษได้เลวกันว่านั่นนั่นนี่บ่ได้เว้ากันจักนี่โลด
ลูกเฮ็ดได้ไหน
ปะกันย้อนลูก
ลูกเฮ็ดได้ไหนพ่อเฒ่า
อันเว้าความอันนั้นน่ะบ่เป็นแพ้ภัยกับลูกดอกบ่เป็นเว้า
บ่ต้องคิดเพื่อนลูกดอกเนาะ
อันนั้นดอกลูกกินนั่นแน่บ่แม่นนั่นแหละ
โอ
เอ้ย
อ๋อ้
กินจนแล้วละมันด่ามาให้คอยไล่คอยตามตรงนานี่คอยนั่นพ่อคอยใช้ชื่อนั่นอีตาก้อน
อืม
มันลูกมันมาใช้ชื่ออีก
ตั้งชื่อเจ้าอีก
บักก้อน บักก้อนแล่นน้ำหลังถือผ้าแล่นนำ
โอ้โห
มันสิถือบ่ถือลูกเจ้าหลานข่อย ที่ควรเฮ็ดบ่นั่นน่ะ
โอ้ย โมสมควรแล้วเนาะ
ว่ากระปบแล้วเว้าเนาะผ้าพี่ไล่พัน ลูกข่อยมีอยู่สองคนบักแถวกับบักป้อหลานข่อยบักแม็กอีกมาต้านเอาข่อยได้
กินยา
คันฉันก็มันทันข่อยเจ้าว่าข่อยตายก็บ่จัก
โอ้ลูกไปกินยาบ้าค่ายาอีหลดบ่ไหวเนาะ
ผ้า เอาแล้วข่อยเอาไปใช้โทษนี่อยู่คำขี้ไก่นี่เท่านึงนี่
อ่ะ
โดย
อ่าอ่า
เออ อยู่หันช่องคนเขานั่นเขาเชียร์เช่าไปล้านคน
โกรธ
เพิ่น
เชียร์ย้อนลูกนี่
เพิ่นมีเมีย
เสียเงินเสียทอง
บ้านนี้ผู้
สิบสาม
ยอด
บังคับบัญ
คนได้พี่น้องเอ้ย
บัญชาอยู่หันคนโทษอยู่หัน
แม่นมีเมียสิบสาม
ผู้จักกันก็พอย
เพิ่นมีเมียสิบสามคน
มันเชียร์ชามชีแสนผู้จะชื่อไปให้กินนะ
ลูกอีกสามสิบหก
ลูก
อืม
อืมที่อำไปจังอยู่ในหันนั่น
อีกสามสิบหก
คนที่ลูกคนที่สามสิบเจ็ดนี่
อืม ที่เว่าอำหอมเพียงค่อยบ่ได้เว่าอำดอกค่อยนี่ได้
ไปก่อน กำลังจะได้
แม่น
และค่อยจับเธอที่สองนี่ค่อยจับอยู่ในห้วยหัน เอาไปเอาไปภาคห้วยคนทางแดงหันไปแล้วแม่แล่นน้ำหลัง เมื่อฮอดห้องการพ่อบ้าน เมื่อฮอดแล้วเราว่าเดี๋ยวนี้นะขอเลิกกันกับเจ้าชะคอยบ่เอาหยังน้ำเจ้าคอยขอแต่ลูกนี่สองคนนี่
อืม
เออ
แต่ละคนมีแต่ว่าแนวนี้เนาะ
อืมเช่นใบยาห่างกันไปไปไปมันเท่าคู่มือนี่เรากับเมื่ออยู่บ้านเรากับลูกสองคนนั่นกายหันกาลูกยังชามชีห้าคนนั่นกามานำคอยอยู่ เออหมอหนึ่งก็คอยกระแตงดองให้หมอ
สาเหตุ
ได้เงินได้คำนำเขาอยู่บ่ได้ประมาณบ่ได้แต่สองคนนั่นแหละ
โดยประตูก้อนนี่เนาะไปลิ้นสาวนี่คือว่าแป๊บเดียวนี่ได้โลด
เป็นอย่างเนาะเป็นอันนี้
เป็นอะไรเนาะ
ออกโกย
ไม่ได้เนาะ
มีสนงชะนีบ่ตุ
บ่มีหยังหัก
คนมี
ยันว่า
มันเป็นหยังข่อย
เสน่ห์บ่จักเนาะ
ยันว่ามี
จำมัน
มีเสน่ห์ในโต้บ่ได้
อัน
ลิ้นบ่พอ
ได
โดย
ชั่วโมงบ่พอเท่าไหร่นี่
เขามักรถ
มีอาการโลดใด
บ่บอกคนเนื้อห้อมเขาว่าคนเนื้อหอม
โอ
จังว่า
คนเนื้อหอม
โดย
เออ
เล่นบ่พอสมมง
โอ้
ที่ตะต้อรถสปาต้องกู
บ่ เออแล้วเจอไปถามอยู่แล้วก็
บ่แม่นมาลิ้นหลายเทื่อเด้บ่พอชั่วโมง
ว้าวพี่ลึก
อันนี้เนี่ยอัน
โพด
อันผู้อยู่ในห้วยลาดนี่เอานี่
พี่ลึกก็ดี
นางเฮงนี่ โทษใจกันซื่อๆบ่เห็นหน้าค่อยเท่าเลยได้เอง
โดย
เท่าก็เอามันว่ะค่อยเบื่อผัวเก่า
เจ้า อ๋อ
เขาเว้าในนั่นโลด
โดยโดย
เออ มาอยู่น้ำข่อยนี่ก็บ่ได้ผิดกันหยังเมื่อชื่อๆได้อีนี่นะ
อืม
บ่ได้ผิดบ่ได้เลวหยัง
เมื่อเห็นหยังอะน่ะบ่ผิดกัน
จักบ่จักบ่ฮู้
เนาะบาทเนี่ย
มี
เมื่อ
มีเทคนิคแนวใดนี่จีบสาวนี่พอตู้
เออ นี่
มีคำคมมาเว้าเข้าไป
ค่อยค่อยมาเบิ่งนี่อีนี่นั่นคือจิตติค่อยเฒ่าแน่
อืมอืมอืม
ค่อยว่าจิตติค่อยทำเวลาค่อยสิไปหันไปนี่ค่อยใช้เครื่องเนาะ
โดย
อ่ะ
เออ
นิ่มในให้กวนเจ้านายบัดนี้
มันว่า มันว่าว่าโอ้ยใครคือวันนี้ใครแน่มันว่าคอยฮู้จักโลดว่ามันมันที่ค่อยเฒ่าหากเรื่องอันลิ้นล้มมันของอันนั้นนั่นพอใจมันอยู่แล้ว
อืม
ๆโอ
อืม้
โมขาด
เพราะว่า
เวียกบ้านการเฮือนบ่ต้องห่วง
คืนหนึ่งชีห้าเทือเออมันตีแต่เข่าแต่แนวเดียว
โอ
โอ้
เท่า
แล้วมัน
้
ก็เท่าแต่แขวแอวยังหนุ่มนี่นะ
อาโก้ย
บ่ต้องห่วง
นี่
บ่ต้องห่วงเรื่องนี้นะ
หน้าหาให้นี่เนาะคอยปลูกมัก
ผู้หนุ่มยังบ่สู้นะ
แม่น
ทั่วนี่เต็มเบิด
อ่าผู้หนุ่มยังบ่สู้
หน้าหาให้นี่
อืมอืม
หดบ่ได้หาบ่ได้หางคนใดน้ำลงไป เมียจับตัวอยู่อ้อไปรถนี่
คือเฮานี่
มันไปขายนี่
แม่นซะก่อน
ไปขายได้มือหนึ่งแสนสองแสนกับบ่จักดำมันเท่าไรข่อยบ่ได้ห่วง
เออให้ให้
เงินข่อยมีต่างหากแล้ว
โอ
ให้เมียโล้ดอันนั้นหั่น
โอ้ยข่อยบ่ฮอดบ่ถามซ้
เรื่อง เรื่องขายของปลูกของ
หลายๆได้หน่อยบ่จักชุด
ำเออ
ฟังฮะ
แล้วแต่เขาตัวน่ะเนาะ
คือกันกับเมียนี่นะเห็นบ่บักอื้อมากเพียงนี่นี่นี่มันเว้านี่นี่ชำนี้ชำนี้เลยได้มันว่าพูดชำนี้พูดชวนพูดเห็นบ่มันอื้อข่อยนะกับมันแล้วปลูก
โดย
โอ้เมียเป็นคนปลูกเนาะ
อืมข่อยบ่ได้ปลูกได้เห็นบ่ได้ชวนนี่ชวนนั่น
โดยโดย
ชวนบุญ
ดินดอนตอนหญ้า
มันชับหญ้าชับ ป้าบุนี่ข่อยว่าโอ้คนคน
เพิ่นนี่หก
คนอันนี้คนเพียงก็
หกสิบเจ็ดปีเลยเด้อพี่น้องไอ้ประตูก้อน
เพียงกระมูบ่แม่นเขาห้อง
เออ
รุ่น
ดูเขาเคยเฮ็ดให้
เฮาผู้หนุ่มยังสู่เราบ่ได้
แม่
แม่นแม่นยอม
เออ
ประตูนี่
แมน
ยอมยอม
เรื่องว่าคนว่าเฮานี่
เฒ่าแต่
เฮ็ดเขา
เรื่องเฮ็ดน้ำหัว
แขวแอวยังหนุ่ม
ได้แอว
น้ำชวนนั่นเฮ็ดแบบ
แมน
แม่น
นี้บ่มี
กับปับใด
เออ
ข่อยเอาเมียมาก็หลายคนอยู่หากเฮ็
ตัวกับไผย้อม
เรียกบ้านการเฮือนนี่เพิ่นบ่ได้ขาดตกบกพร่องพี่น้องเอ้
ดอยู่หักบ่จำอีอีนี่เฮ็ดเลย เฮ็ด
พอเรา
ยเนาะ
น้ำมันหญ้าน้ำนั้นนั้น
จังคิดฮอดเนาะ
จังพ่อพ่อใหญ่จังคิดฮอดเอาแท้ว่า
ลุก มันเอาขุดเอาขุนี่ไปแล้วมันลกลกลกมาถอกทิม
เออ
โดย
ถอกให้งัวให้ควาย
โอ้
เรื่องงัวควายนี่แต่มันมาอยู่นี่ข่อยบ่ได้จับจักเถื่อเมื่อเช้าตั้งแต่เช้าก็ไก่แล้วแล้วเอางัวออกเอาแบะออก
สิบเจ็ดปีพี่น้อง เมียสิบเจ็ดปีพ่อตู้หกสิบเจ็ด
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วข่อยก็ ข่อยนอนกับลูกแหล้วมันมันมันไปหันไปนี่เอาลูกเด้อมันว่าข่อยเอาลูก
โดย พอตู้
ลูกให้นี่บ่ได้เล่นขึ้นเจ้าตีมันบ่
เอาอีก เออนี่โอ้
พอตู้มีควายยักโตขออนุญาตถามพอตู้ควายยักโต
ควายตัวเดียวควายตัวเดียว
โอ้ควายตัวหนึ่ง
คุ ใหญ่บ่ตู้ควยใหญ่บ่
อันนี้ก็ลงกลงแขนมันก็ลงเบิดแม่มัน
ไงเติบตรงๆอยู่นี่ฮะเบิดแม่ตู้มัน
ซ้ำขวดเอ็มร้อย
เขาให้อัน
แม่ยังสำขวดเรียบร้อย
เขาให้สาม
ควาย
หวย
หมื่น
โอ้
สามหมื่นบาท
โอ
ราคามัน้นั่นจักน้อยจังใหญ่แล้ว
โดยโดย
เอ
ควายนี่
อ
เออ
มีงัวจักโตพ่อใหญ่
งัวงัวมีบ่ตุ
งัวน่ะมีอยู่แปดตัว
โอ้งัวแปดควายตัวหนึ่ง
งัวแปด
เออแบ่น่ะ
แม่เด้
แม่สแม่
ชี
แบะ
แม่
ซี
สี่
สี่
ไก่เด้
บ่นับ
ไก่นี่บ่ได้นับมาแล้วหวังร้อยช่องร้อยบ่แล้วบ่จักเนาะ
นับบ่
เป็นร้อยเป็นสอง
นับบ่ทึกเนาะ
เออเป็ด
จนจะเป็น
แม่เนาะ
นั่นชื่อน้ำ
ฟาร์ม
แม่น
เขาชีโตวนี่
โดยโดย
น้องปลาเจ้าพ่อ
โหเป็ดชื่อสิ
เออน้องปลานี่
นี่พอตุ โอ
อัน้ปีกายนี่ปีนี้นั่นมันมันบกเด้
โดย
โดย
มันบกแล้วคอยก็เลยบ่ได้คอยมาปล่อยนี่วางเช้าไปทุกปีนี่นะ
โอ้ช่างสิกิน
ปีกายนี่ชำหมูเจ้ามานั่นนี่นั่นเอาแหขวางลงมาหนึ่งกินบ่เบิดออก
โอ
บาทเดียว
้
ปลานั่นบาทเดียว
บ่ เอ
เออ
อ
ข้าวน้ำก็เฮ็ดได้หลายเลยหน้าประตูนี่เนาะ
บ่เชื่อถามเมียคอยผู้มาอยู่ใหม่นี่ก็ได้
ถามเราก็เข้า
ชุบประเท่า
ข้าวน้ำนี่ปีหนึงนี่ได้เท่าไหร่ตู้นะเจ้าประทงนี่
น้ำเด้ แมน
เออได้ อันคันว่ามันเต็มมากเต็มหน่วย แต่ยังอยู่น้ำลูกน้ำเมียแต่ก่อนมันได้ชามร้อยปลาย
ได้สามร้อยปลายทั้งเบิดน่ะ
แต่แต่เมียตัวนั้นนี้นี่บ่ได้หอดจากปีได้
บ่บ่ได้บีได้แบ่ง
สามร้อยกระสอบนี่บ่พอตู้
เออชามร้อยแปดเจ็ดชิปแปดชิป
โอ้
สาม
กระชอบนี่แหละ
ปาดโท
ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบผู้ไหนเกือบสี่ร้อยผู้ไหน
แม่น
เกือบสี่ร้อยพุ่นน่ะ
เอาเพื่อเอาแห้งมา
สามร้อยปลาย
บาท
แต่ใส
พี่น้องเลย
นี้แหละ
เห็ดอะนะ
เฮ็ดได้เฮ็ดหน้าผู้ใดพาเฮ็ดหึ
ปีแล้วนี่ได้ร้อยปลาย
จากบอลตู้หน้า
เอา
ค่อยนำเอาค่อยว่านไปชื่อนี่
น่ะตู้ โอ
หวาน
้
เออว่าน
ผู้ใดพาเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
อันพี่กายนี่ไว้กับเมียเมียผู้ป้านั่นผู้ผู้นั่น
บ่ที่เฮาเว้านี่ เราฮู้บ่ดีเด้
ผู้รักหกนั่น
เราต้องเว้าดังๆเลยจัง
ปีนี้ได้ชาตุ
ฮะ
ปีนี้
ปีนี้ให้เขาเห็ด
โอ
ไปค้นเฮ็ด
ปันกันคนครึ่งนี่รถนี่รถคอยนี่น้ำมันคอยปุ๋ยคอย
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งกันถ้าเขาออกแรงงานเฉยๆ
คันได้สามร้อยกับแบ่งคนละร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบได้ร้อยหนึ่งกับผู้ห้าสิบ
โอ้
อ
โดยโดย
นี่นะ
ืม
โอ้เนาะ
จากจากบอลตู้นาน่ะ
ช่องบ่นะตัวนั้นคอยขายเลยตัวนั้นตัวลุ่มขายให้หลานคอยหลานนี่เพื่อนน้องคอย
โดยตอนนี้
เพื่อนคอยก็ขายน้าคอยก็ขาย
ยัง ยังบอลเดียวเดี๋ยวนี้เนาะ
เออยังบ่เดียวเขาไปฝากธนาคารผู้เมียนเบิดเงินนั่นเขาชื่อรถ
โดย โดย
เขาไปชื่อวนไปสั่ง
อืม
เงินนั่นเพื่อนกับหลานคอยชื่อหน้าคอยกับหลานคอยชื่อ
สิวนพี่จังเนาะ
ตอนนี้
อันน้าทงนี้นั่นลูกคอยเองให้รถบอกหมอลูกลูก
ประตูประตูขออนุญาตอ่าถามเทคนิคการจีบสาวคำแรกที่เจ้าเห็นผู้สาวนะเจ้าทักทายเขาว่าจังใดก่อน เขาคือติดใจเอาแท้หะนะแบบทักคำแรกเขามักจะโลดหะนะ
เออตัวนี้บ่
โดยโดย โดยโดย
เนอะ
คอยชิเว่าถูพังคือกันกับเมียใดคือกัน
โดย โดย
อืม
คือเมียนั่นนั่นก้อยก็บ่ได้เว้าอย่างนี้โทษใส่กันจะชื่อมักได้ความเว้ากัน
โอ้
เออ ที่อันอยู่คุยลาด
จะเว้าแบบไหนเนาะ
คำทำอิฐที่เจ้าเว้าที่ทักทายเขานะประตู
เปิดปากใส่สาว
อันอีนายนี่อยู่ลักหกลักชะหกนี่เนาะ
โดย
อันนี้นั่นคอยมา แต่เฮือนนั่นอันนั้นเฮือนนั่น
หัวสิออกหัวได้หัวดีใส่
ลูกหลานคอยอยู่ชวัน
โดย
เออ พันโทเวียงนี่ เราเราตายแล้วเดี๋ยวนี้นะคอยไปหันเลยเราว่าจานก้อนแม่นหยัง
โดย โดย
อันเจ้าชูดเลขนั่น อันแม่นหยังแน่เจ้าชูดได้โยจังว่าแล้วคอยก็บอกบ่ได้นี่ เจ้ามีหยังแน่ เจ้าชูดได้บ่ขุดปีงได้ เออ ได้ และเจ้านี่เมื่อเอาอยู่หันอยู่เชโนหันเฮือนอีนั่นอีนั่น
ของงาน
โดย
เราอะเราจักกันเด้
แมน
โดย
เอาเห็นได้คอยจีจักรถตำรวจนั่นเราก็ ร้อยเอกตำรวจผู้นั้นมาชงข่อย ใช้เฮือนเมียข่อยผู้นั้น มาแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นเมียนั่น
อืม
อันแล้วถามลูกแล้วบ่ลูกเจ้าไปใช้ล่ะเมื่อลูกอันแม่อันแม่เจ้าไปใช้ชนะ แม่เฮาไปเฮ็ดงานว่าเออเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานพูนเผาถ่านอยู่บ้านเดือบ้านตูมคนนี้เจ้าได้บ่อันเบอร์โทรแม่เจ้าได้
อ๋อ
โอ้เพิ่นสิโทรบ้านนี่โดยโดย
บ้านนี้แล้วก็เอาเบอร์โทรนำลูกเราแล้วมาโทรเห็นได้เฮ้ยเจ้าอยากเฮ็ดหยังกับข่อยวะข่อยอยากได้ขุดปีงนั่นนะข่อยอยากเมื่อชูดเลขเดี๋ยวนี้เออเอาโลดเอาแน่เอาแล้วเอาลูกข่อยเมื่อน้ำ
โดย
ฮะ
เออ เมื่อชูดนั่นถ้ามันออกหยังออกหยังแล้วบอกลูกข่อยแน่เอาเงินให้ลูกข่อยแน่เด้อเออ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกชาย
โอ
ใช
แล้วเอามั่นมาบักนั่นบักพรน่ะก็ใหญ่เตแล้วอยู่ชาวพุ่น
้
โดย
มานี่ก็เอาแมลงอยู่นี่เดี๋ยวหำอยู่น้ำกูนี่ชะก้อน ลูกข่อยนั่นข่อยกับป้าเมียเลยข่อยบ่ได้มีเมียเลยยังอยู่น้ำลูก
ต้องอ้อน
ลูกผู้หนึง
โดย
ไปหาสูตรเลขนำได้นี่
บักแพ้วอยู่ในนี่
อืม
บ้านนี่ละ
โอ้เป็นอาจารย์ชุดเด็ก
แม่น
เดียวเด็ก
ข่อยชูดแมลงหลดขุดมันมันตายแล้วขุดปีงมันบ่มีชูดบ่ออกข่อยเลยว่าเออหำเอ้ยเดี๋ยวนี้หันขุดปีงาของแม่ตัวนี้มันตายแล้วชูดบ่ได้ มันละมีชวนมักทั่วนิดนี่เนาะข่อยข่อยบ่มีเมียเมียเมียตัวนี้
อืม
มักทั่วนี่ยังหลายอยู่มันละเอาโทรศัพท์มันไปถ่ายนี่นะถ่ายเอาอัน
โดย สวนมักทั่วหัน
ชวนคนนี่ แนวละปลูกผลละปลูกของข่อยนะ
โดย
เมื่อมันก็สิเมื่อให้แม่มันเบิ่งแล้ววะแล้วมืด
แม่ก็หอมมารถ
เมื่อหลังมาค่อยเมื่อบัดนี้เมื่อหาอันเมื่อเฮือนแม่มัน
โดย
เมื่อแล้วข่อยก็โทรไปใช้เฮ้ยข่อยว่าเดี๋ยวนี้ข่อยอาบน้ำมันว่า วันนี้มันอาบน้ำใหญ่แล้วมันก็มีห้านวันนี้แหละ มันก็มายืนอยู่นั้น มันบ่ได้นั่งมันยืน
อืม
เอาเจ้าเป็นหยังเคยบอกเอาผัวบ่มีผัวเอามันเอาบ่ข่อยนี่
อืม
หมอนี่ก็ดีข่อยบ่ได้ว่าว่ายากเลยเอาบ่ข่อยนี่เอามันว่าเจ้าคันเจ้าบ่มีเมียโอ้ยเอาเมียมาใช้ข่อยสิเอาเงินมาใช้ไปเลี้ยงเมียชองชามคน เออเอาแล้วเอาว่าขออนุญาตนำเมื่อนั้นเขาก็นอนน้ำมันอยู่หั่น
อ้าว
โอ้เว้าแล้ว
นอนในเฮือนหั่นโลดได้
โดย
ตอกเลย
เออมาแล้วก็แป๊บ
จัดเลย
มันก็เอาเถือเอาชาออกมาปู
ไผตะบิดผู้ใด
ใน
โดย
คำปาก
นอนน้ำกันนั่น
แม่นบอก
แม่น
เออ
ตั้งแต่โทรเริ่มผู้ใดอันนี้มันบ่แม่น
จัดเลยจัดตั้งแต่คืนแรกเลย
เอา
แรกแล้วนี่นะ
ก็บริหลายคืนนั่นน่ะนอนนั่นชามเถอะ
จัดแต่คืนแรกเลยก็ติดใจเลยเนาะ
อย่า
ตามเชื่อพอ
เมื่อเช้ามาอะไรก็มันก็มาน้ำข่อยพี่โลได
คืนแรกได้สามเทื่อ
ติดใจบ่
ตามมาเลย
เออ ตามกันมาเลยมาอยู่พี่ก็ได้เดือนหนึ่งเดือนปลายช่องเดือนไปแล้วก็เชื่อเลยมันว่าเดี๋ยวนี้นั่น
แต่งแป้งข้างในบ่บัดนี้
อันข่อยนะพ่อแม่ข่อยอยู่พุ่นได้อยู่วิละพุ่นได้ว่าฉันคันจะห้องคอยอมือกับเมื่อคออยู่พุ่นได้วะเมื่อก็เมื่อเลยเหรอพักกันเมื่อ
โอ้
เออเมื่อพุ่นเมื่อคอน้ำพอเฒ่าแม่นาอยู่พุ่น
โดย
ขอแล้วก็หูจัก อัน ชาคาชอดชิ้นดองกันแล้วก็พักกันมา มาอยู่พี่ก็ฮอดเดือนชีเนาะเออมาฮอดเดือนชีแล้วกินดอง
โดย
จนเอา
มาบัดนี้แหละครับ
ใส่ข้างใน
พ่อเท่ากับลูกก็มาแล้วบัดนี้
เอาแม่ไปสิเอาแม่ไปสิไปสิตัดแล้วก็ไปตัดตัด
มาบ้านเราพี่ มาแล้วก็หมู่ข่อยนั้นยังอยู่พี่บ่เช่าแล้วก็พักกันเมื่อ
อืม
โดย
เมื่อฮอดแล้วบัดนี้แหละพ่อเท่านั้นเราปุ้งปุ้งขะดอง
โอ
ลูก้มาชองคนแล้วยังได้ผู้หนึ่งห้าล้าน
โดย
ขะดองนั่นชิบล้านเว้ากันทอดนั่นระเบิดแล้วมันบัดนี้ลุงนี่ผู้หนึ่งห้าล้านผู้เฒ่านั่นก็ห้าล้านมันเป็นสิบห้าล้านเป็นเช่าห้าล้านบัดนี้
โดย
อื
ยก
ม
เอาหมูมาคักแน่เลยที่แปลงป้านกันนี่
โดย
ครับขาหมูกินชื่อๆเลยครับคนก็บ่เอาคนก็มา
อ๋อเมียก็มานำบ่
มาก็ได้ ฮะ
เมียก็มานำกัน
บ่เมียก็บ่มาแล้ว
โอ
ก็ได้หลายมือหลายวันเติมแล้วบัดนี้
้
เมียหลดคอยก็ยังขึ้นฮอดเมียอยู่คอยเมียก็โทรมาคอยสิไปเอาเจ้ามาบ่มานี่นะเมียมา
โดย
ไปแล้วคอยก็ไปเอาเมียก็มาอยู่นํกันนี่กันจนเฮ็ดให้ใช้นาแล้วก็คอยก็เอาเข้าวให้ลูกเช้าชอมากินอยู่พุ่นเราก็อยู่น้ำคอย
อันนี้จีบสาวไม่ห้างได้นี่
อืม
จีบสาวไม่ห้าง
ก็ได้หลายปีเติมแล้วพอดี
จีบจีบชาวโสด
จีบสาวโสดได้ป่ะนี่
ชาวโสด
แบบบ่ทันมีผัวเลยผู้เคยดีประตูได้มาเป็นเมียนะสาวโสดจีบแบบใด
จีบ จีบสาวโสดตรงๆนี่
ต้องใช้เงิน
จีบจีบผู้สาวยังบ่ได้มี
บ่เคยผ่านชายมานี่นะ
ยังบ่ได้เคยผ่านผู้ชายนี่ ใส่เทคนิคแบบไดตู้
แบบใด
อันมีแหละได้
อ่าเฮ็ดแบบใดประตูสำหรับประตูนะ
มีมีมีผู้หนึ่ง
แบบใด
ตู้ก้อน
ทิมทิม
อันนี้นั่น
ทิมใช้คาบ่
เขามาหาข่อย หาข่อยนี่ไปปัวอันคนในบ้านเขา
มาหาอีกเลย
โอ
โอ้
้
เออก็สิได้ผู้นี้นั่น
เอาสะพานบุญนี่เลย
โดย
และบ้านนี้นะมันก็มีขนนทางขนนเนาะ
อืม
ผ่านหน้าบ้านเขานี่เด้กลายไปนี่แหละบ้านนี้ละช่องเอ้ยน้องเขานั่นย่างตามทางขนนนั่นได้ไป แต่ค่อยถามคนไทยเฮือนนั่นบ่อันย่างตามทางนั่นผู้ชาวบ่ลือไปห่างหรือว่าเมียเขา อันผู้แพ้ปกหัวนั่นเมีเมียเขาอันไม่ห้าง ลูกหนึงอันนี้ลูกมันก็ไปนำกันนั่นว่า
โดย
อันเขาเว่าเขาให้ค่อยฟัง
โดย
ผู้นั้นเด้ผู้นั้นน่ะผู้ชาว
อืม
เออเออข้อย